บัดนี้ นะไป ไม่ กลับหลับไม่ตื่นฝืนไม่มี หนี ไม่พ้นชีวิตคน ต้องตายเท แน่นอนนาง ชื่อว่าลูกชื่อว่าผัว ชื่อ ว่าเมีย ตายไม่เหลือ ไม่ได้ นะบอกไม่ ฟัง น้องเอามือลงซะเด้อส่งดวงวิญญาณอีแม่เฮาส่งพร้อมๆกันเด้อบัดนี้เด้อ บัดนี้ นะพองแต่จบบทคอ นะแห้งเว้าไป แห้งอ่อนสอน หัวใจย้อน อยู่ยางบุญ กุศลต่างๆดวงวิญญาณคงสมหมายมาดมงเบิดแล้วกูสู้นิ่ง แต่งกองการคงได้รับมืดแล้วตามเจ้าภาพอำนวยการขอที่สูงดวงวิญญาณในพระเนาตนกราบจากโลกคูนนอไปพูนเอากุศลลูกหลานให้ เอา ภาละ กหลัง แต่งไปกวนเกลือมืดสุยางว่าไปดี เด้อ แต้มไปสู่ทางทั้งไฟห้อนเวียใบ ขอให้ดวงวิญญาณคุณแม่เลี้ยงเวสสุวรรณ แม่จึงคลาเคลื่อนย้ายไปสู่สวงสวรรค์อันเป็นแดนแวววาวทินสวรรค์กะแดนกวงนะบันไดเป็นตาเนียมบันไดเป็นตาจองเป็นตาดูเป็นตาเนียมเป็นตายังเป็นตาอยู่ อาหารกินหมดทุกหมู่มากด้วยของกะทิพย์ ล้วนก็ให้เจ้า ได้นางกินแล้วละนาง ดวงวิญญาณแม่เลี้ยงเวสสุวรรณเจ้านี้ นะไป นะสาธุ ว่าไปดีเด้อ ก็ให้ไป อยู่กำนะว่าไปดีเด้อขอเชิญไปอยู่ชั้นสวรรค์บ่อนอันแสนสุขอันตรายภัยทุกข์ยาสามีมากวนให้มวลอินสอนเหลือเลิศวิไลกระเด็นใต้ นะทินสวรรค์กระเด็นกวงนะบ่อนใดเป็นตาเนมบ่อนใดเป็นตาจองเป็นตาดูเป็นตาเน มเป็นตายังเป็นตาอยู่อาหารกินเมื่อทุกหมู่มากด้วยของกะทิพย์ล้วนก็ให้เจ้า นะได้นางกินแล้วล่ะนะดวงวิญญาณแม่เลี้ยงเวสสุวรรณเจ้านี้ นะไป นะสาธุ โอ้ย นอน ว่าไปดีดึง ก็ให้ไปอยู่ชั้นเทียมไก่พ่อไปอินขันมีทุกข์กะให้สิ้นหายจากทุกข์กะไปเสียนี่ขึ้นเมื่อเมียงบนอยู่วิมานหอแก้ว นะอย่ามีนิ้วกาเจียงงอนนะอา นาตอน อีแม่ บุญกุศลที่ลูกหลานเจ้าได้สร้างให้นำอยู่ว่าซอย อีแม่ อีกับทานกาผู้เสวยทิพกาดนนั้น จงสำลานกระสิมสัน ตลอดการหรือกราบอย่าด่วนจุติง่าย ญาติทั้งหลายสีขอหมายกิจตั้งอธิษฐานกาเจตใส เกิดในชาติใดๆก็ให้เปลี่ยนนอลูกเจ้าตะพองเท่าตลอดไป เด้อแม่เด้อ สาธุเด้อ เกิดชาติใดภพใดใครเป็นสายเลือดเดียวกันคือเก่าสาธุ อีแม่เอ้ยจนกาทั้งกาว่าใด เข้าสู่เมืองนิพพาน อันวงวานเกื้อก่อจังได้จูบกาลงเสียน ขอทาวินพระคุณแก้วสามประการเอ่ย เจ้าแน่เด้อ ด้วยเดชะอานิสงส์ลูกหลานทำเทียนี้ให้เป็นที่กังหมายเจ้าแน่เด้อ อีแม่ อีกับสิงกะสวงไออย่ามายองอย่ามา บาปเป็นผีแสนมันโกดคือกองลัน อย่ามาปานอย่ามาพออย่ามา โซ อย่ามาซองอย่ามาเยี่ยมอย่ามาหยองอำนาจไตรรัตน์แก้วให้สู้คำนักษาลูกแน่ดึง อีกพี่น้องทุกทวนนาตลอดทันที่มางาน จงสำลานกระเสมสุขทุกพยามากลัว ให้ผีกว่าจิงยานมานย้ำกำดีดเหตุความทุกโศกเศร้ายามาต้องให้เก้ามองเอาละโนพี่น้องขอเบาบอนอวสานขอเทสูงดวงวิญญาณเมเหลียนเวสสุวรรณให้ตาวคืนสวรรค์กว้าง นะว่าขอ ลาเดิน ลูกหลาน ทุกคนดึง นะลูกแม่ ให้พวกเจ้านั่นได้ทำกะบุญสร้างกุศลด้านหนึ่ง อาเมเน ดึงขันตักบาทและญาติน้ำเจ้าอย่าทีมดอกวาดวาง ลูกแม่ แม่ผู้ตายไปนั่นบ่มีให้กานาสวนการขาไก่ง่ายมือ แม่บ่มี กับโอ นี มีตาใส่คำนะบุญนะกามือ ตั้งแต่ เก่า
ไปดีได้อีแม่เด้อ
กับพวกลูกและเต้าที่ทำให้กะสงเทียงนะลูกหลานทุกคนเอ๋ยหยาบเข้ามังกามานี นะ
ยับเข้ามาใกล้ๆจับปลาเขาไปเด้อ
หยาบเข้ามังกามานีนะหยาบเข้ามาดึง แม่สีสั่ง หยาบมานั่งใกล้ใกล้พอสีได้ว่าสั่งคู ลูกแม่เอ้ยก่อนแม่จากไปนั่นมาเป็นอ้วงกาน้ำลายใต้เป็นพี่ขนิ่งน้ำ แม่อ้วงหลายแต่ฝุ่งจัง น้องกาย พี่เดิน โอ้ยพี่ไก่ กะน้องเด้อ ให้เว้าของปองดองกันมีแนวใดให้ปรึกษาอย่าด่ากันกวนได้บ้าง นะคนสีนินตาเพื่อนนะว่ามันดาเอ
ไปหมองเขาบ่ได้หาปลาบ่ได้ซื้อไปเด้อแม่เด้อ ไปสู่สุคติภพภูมิดีเด้ออีแม่บัวเด้
มารดาเอ๋
อ
ย เจ้า บ่ อยู่ ดูลุงกะลูกแก้วแม่ลาแล้วกูสู่คุณ ลูกแม่ลูกหลานทุกทุกคนเอ่ย ขันคิดออดแม่นั่นให้มองดูภาพไทยเด็กคำเดิม มีความหมายละลึกไว้กันไกลแล้วยันเจ้าลืม สวรรค์เอ่ยคำหนึ่ง ลูกแม่ทุกทุกคนเอ่ย เพิ่นว่าไก่มือ สิไก่ออฟูมือนอคำนอ ไก่มือสิไก่ท้องกะจิงก้อยไก่มือเล็กไก่มือน้อยไก่จ้อยกะมองเห็นยามแม่ตายไปก่อนสิไปคล้องอยู่สวรรค์เด้งคำ ลูกแม่เอ้ย พวกหมูลูกไปลุ้นในแต่งบุญเก่าไว้ แม่สิไปก้องทาสา วันทองเอ้ ง กากองอยู่ ตูลุงกาลูกแก้วเมลาเลง เมลาเลง ให้มัง แล้วลานัง นะลูกนะข้าม
มีผู้กระจุดผู้ส่งวิญญาณเด้อ
โอ้ย